เป็นหนี้อย่าโฟกัสแต่หนี้อย่างเดียวครับ หลายหลายครั้งฮะเวลาเราเป็นหนี้นะครับเราก็มักจะโฟกัสว่าเฮ้ยฉันเป็นหนี้บ้านฉันเป็นหนี้รถเป็นหนี้ต่างๆนะครับจะจัดการยังไงดีนะครับหาเงินตรงไหนมาปิดหาเงินตรงไหนมาโปะแต่ผมมองว่าสิ่งที่เราเนี่ยมักจะหลงลืมกันนะครับก็คือเรื่องนิสัยการก่อหนี้เพราะว่าหลายๆครั้งเวลาเราปลดหนี้ไปแล้วปิดหนี้ไปแล้วเราก็มักจะเกิดหนี้ใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาอีกเรื่อยๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจริงๆผมอยากให้คุณนะครับลองกลับมา recheck ตัวเองนิดหนึ่งว่าตอนนี้นะฮะคุณมีนิสัยการเงินยังไงซึ่งมันก็คงไม่พ้นเรื่องของการทำบัญชีรายรับรายจ่ายหรอกถูกไหมลองทำดูนะฮะลองทำย้อนหลังดูก่อนนะครับว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณใช้เงินไปกับอะไรคุณหมดไปกับอะไรบ้างก็จริงๆแล้วเนี่ยมันก็คงเป็นเรื่องของสิ่งที่จำเป็นหรือต้องการแหละเนาะก็ลองมอนิเตอร์ตัวเองดูนะครับเพื่อดูนิสัยการเงินตัวเองและจะดีมากๆครับก็คือเราควรทำไปข้างหน้าด้วยนะครับว่าในอนาคตก็คือในเดือนนี้เดือนหน้ารวมถึงอีก2เดือน3เดือนต่อไปเนี่ยคุณมีแผนที่จะใช้เงินอะไรอันนี้มันก็เป็นการวางแผนการเงินแบบเล็กๆเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆแหละที่ผมมองว่าไม่อยากให้คุณเนี่ยโฟกัสแค่หนี้อย่างเดียวนะครับอยากให้คุณมาสังเกตพฤติกรรมตัวเองนะครับลองดูว่าหนี้ที่คุณจะต้องจ่ายเนี่ยที่คุณต้องใช้อยู่ณปัจจุบันเนี่ยมันเป็นหนี้อะไรแล้วคุณก็ค่อยไปหาวิธีการแก้ไปหาวิธีการจัดการก็คือไปหาดอกเบี้ยที่ต่ำลงกว่านี้หรือว่าเป็นการรวมหนี้รวมก้อนหนี้ด้วยอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าหรือว่าอัตราดอกเบี้ยเท่าเดิมแต่ว่าทำให้คุณเนี่ยเกิดสภาพคล่องมากขึ้นซึ่งความจริงแล้วคลิปนี้นะครับผมอยากจะสื่อให้คุณเห็นแค่ว่าคุณเป็นหนี้ไม่อยากให้โฟกัสแค่ปลายเหตุลองย้อนกลับมาดูตัวเองโฟกัสที่ต้นเหตุดูครับว่าจริงๆแล้วสาเหตุหนี้ของคุณเนี่ยเกิดมาจากอะไร